สวัสดีทุกคนวันนี้นะคะก็คือเราอ่ะหยุดไม่เป็นนะคะเราก็หยุดเราหยุดเพราะอะไร
เพราะมันเป็นวันชาติไงล่ะ
ใช่วันชาติจีนนะคะนั่นแหละก็คือเราได้หยุดแล้ววันนี้วันที่1 ตุลานะคะ มหาลัยก็จัดงาน
วันชาติ
ใช่งานวันชาตินั่นเองแล้วเราก็เลยเดี๋ยวจะไปร่วมงานนะคะตอนนี้ประมาณ 9:40 โอเคเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศงานวันนี้กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะไปชมกันเลย เย้ แต่ตอนนี้เงียบเหงามากแบบว่าในโม ค่อนข้างจะเงียบเหงาไม่มี
ไม่มีคนเลยอ่ะ
คนเลยอ่ะเพราะว่าเขากลับบ้านกันวันชาตินะคะหยุด 7วัน
ว้าวเริ่มเห็นคนแล้วล่ะ
ไม่เป็นแล้วเหรอ
เห็น
โอ้ my god
แดงๆอ่ะ
หรือจริงๆแล้วเขาไปรวมกันอยู่ตรงนั้น
เขาแดงๆอ่ะ
ใช่โอเคเดี๋ยวเราจะตามไป ดูกันว่าวันนี้จะมีอะไรบ้างนะคะเพราะว่าปีที่แล้วเรามาไม่ทัน ที่เขาจัดงานชาตินี้ก็จะเป็นครั้งแรกกันนะคะไปดูกันเลย
明水泱泱，长安匆匆，栖山梦苍苍。
百年学府弦歌传唱，难忘好时光。
千年行动，历程之光，顺研究发展，众家兴学，求是创新，是之。
ที่เดิม
ไอ้แกงฮวยอ่ะโดนแกงฮวยอ่ะ
ตาจีฮวา เห็นละ老师
ไหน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 
นี่ไงนี่ไง
ไหนคนประเทศเขาเว้ย เหมือนแบบคนเหมือน
ต่างดาวต่างดาว
หนังด้าที่มาหลอกแดกฟรีอะ
ไม่ เราซื้อเขาให้เรามา
หนูจะไปนั่งที่ซุ้มหนูก็เป็นคนฮอกอเหมือนกัน นี่คือการแสดงที่เตรียมมาแล้ว
ใช่เขาเตรียมมาอย่างดีเลยโดนมีโดนด้วย
คนจีนอะเวลาที่จะไปงาน มาสตรีท
นี่ทุกคน
รู้สึกเหมือนกำลัง
เขาใส่ชุดอะไรอ่ะ
ชุดทหารไง
ถ้าก็เหมือนพูดได้ปะเออ
โกโบริอะรู้จักโกโบริปะ
ต่อแถวรับเค้กเหรอ
ยินดีแล้วนะคะ
只要想到你的名字，我总会重拾信心。
哎，你好。ซูมเอาเค้กไหนไหน
ยืนแจกเค้กอยู่นี่ไง
จริงเหรอ ใช่เหรอ
ใช่ ดูฝั่งนี้
เออจริงด้วย
ใช่ไง ทำไงอ่ะ เขาจำเราได้เปล่า
เขาอาจจะจำได้ แต่เราต้องทักเขานะเว้ย
ไม่ได้อะ
นี่พี่แหวนทุกคน เขากำลังยุ่งอยู่อ่ะ เราไม่การ
เขาเรียนคหกรรมเหรอ
ฮะ
เขาเรียนคหกรรม
เขาเป็นฝูเต่าหยวน
他们经常做吃的，
对，他们有一个社团是美食协会。
食品。我们中国，就是我们中国那个，他们生科院有一个专业叫食品安全与工程，
อืม
食品工程与安全，我忘记了具体顺序了，反正叫食品。他们的实验，他们每天都要实操做饭。
อ้าว หอนี้ตื่นเลยล่ะ
โอ้ เพิ่งมาเรียนว่าประเทศจีนปีไหนปีไหนปีอะไรก็ไม่รู้หรอกนะ
โอ้ นี่คือผี
พอยอเหรอ
ใช่ เขาเหรอเขาเล่นอะไรกันอะลีลีข้าวสาร
แรงจี เอ้ยไม่ได้ผิดนี่หว่า จริงจีจริงจี
เขาเล่นอะไรกันอะ เหมือนลีลีข้าวสารโอ้มองไม่เห็น
รับให้ทันไง รับให้ทันเปล่า
ใช้ความไว ความไวเป็นเรื่องของปีศาจ
แต่ว่า
อันนี้เขาจะให้เราทดลองปะ ฮอเช เคมี ไอ้ฉวน
เล็กเล็ก
เออทำไมชื่อคณะมันเป็นซินหลี่เฉย
ปังปอนปังปอนหวานจริง หายว่ายเล็ก
หมายว่าดีกว่าฉวนโปนะ
ฉันโปไม่มีป้ายของตัวเอง
อันนี้环境与资源 แล้วก็ ตรงนู้นเป็น
อู้หนึ่งอู้หนึ่งอู้หนึ่ง
อู้เหนิง อู้เหนิง
เจอวะ
อู้เหนิงวัว ตายแล้ว
เจอวะ
แล้วก็ โอ๊ยทำไมมันเยอะจังเลยอะมีกี่คณะเนี่ย
文化旅游啊，
โอ
公共管理。
้ มีคณะแบบนี้ด้วยเหรอ
เอ้าก็จากการท่องเที่ยว 聪明聪明
ไอเสือนี่อีกแล้วสิงโต
โดไปเรียกเขาอย่างนั้น
สิง อันนี้เชิงมิ่ง คณะชีวิต นี่ไงเขาจุดแล้วนั่นน่ะ
เขาจุดแล้วทหาร
เมื่อกี้เนี้ย อันนี้หายอะไรอะ หายอะไรไม่รู้อะ
เว้ยหลายเว้ยหลาย คณะอนาคต
แล้วก็ โอ้โหเขาใช้ฟอนต์ อ่านไม่ออก นี่ไงกวงเตี้ยนนี่ไงกวงเตี้ยน
เที่ยว
กวงเตี้ยน
มีป่ะมีป่ะมีป่ะ มีใครตัวเล็กนั่งอยู่ปะ
นี่ไงตัวเล็กๆอ่ะใช่
เด็ก
แล้วก็จีซันจี
ไปจี
เอ้าทำไมตึกคณะเราอยู่ตรงนี้หมดเลยอ่ะ
ก็โดนหายว่าโดนไล่ไป หายว่าโดนไล่ไปไม่
เขามีธงชาติให้ถ่ายรูป โหไอ้เตยดูดิ
อะไร อะไร
ว้าว
ขออ้ายหนีจงกลัวว้าว 1949
นี่ โอ้โหร้อน อันนี้เป็นของเสียเหอก็คือไอ้คองคอร์ด อีกอะไรเขาเรียกอะไรอะ
วิทยา
อีกเนี่ย วิทยาลัยหนึ่ง
ฝนตกแดดออก
ใช่ เพราะว่าคนน้อยมาก นี่
น้อ
น้องเขาเล่นด้วย
งสนูปี้
<laughs> น้องสนุปปี้
แต่เขาโกงเขาเข้ามาข้างใน
เขาต้องยอมให้เด็กหน่อยโอ้ลมฝนจะตกมาเนี่ยโอ้พายุมาแล้ว
ลงโอ้ยน้อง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  มากับน้ำอ่ะ
มากับน้ำด้วย
ให้เปลี่ยนนะพูดภาษาเวียดนาม
เฮ้ยเก่งอันเนี้ย
ได้ตั้งหนึ่งอันเลย
เฮ้ย
เขามองเนี่ยพี่ตีเขามองแล้ว
นี่อันสุดท้ายแล้ว
รอดูอยู่ว่าเมื่อไหร่เราจะมาเล่น
ไอ้
แต่เขางานเขาหนักเหมือนกันนะต้องมานั่งเก็บ
อะไรอะลูกอมเหรอเฮ้ย
เขาต้องช่วยเก็บ
ไปแล้วอะ
ถ้ามึงอยู่หอเนี่ยมึงตื่นแน่
เป็นการปลุก
แต่ปลุกชนิดหนึ่ง
เอาอีกปะโหลดกระสุน
เขามันยังบรรจุไม่เสร็จเลย เอาลูกไหมนี่ลูกมันขัดมันตูด
พี่ นาทีครึ่งแล้วเนี่ย
โอ้เครียดจริงเลยตื่นเต้น เอาละ พี่เสื้อเทาบัง แดดโอ้ยแดด หานมันจู
โอ้ตกใจ ตกใจ
โอ้ยยังไม่หมดอีก
นี่ทุกคนเขาเล่นเกมแบบว่าเรียงอันนี้ของคณะอะไรฝา
ตอนนี้ของมานี่เขาของกระเป๋านะ
เรียงเหตุการณ์ปะ
เราอยากได้
เราจะทำได้อย่างไรเก่งเกิน
แกเขาแจกปากกา
เอาใช้ฟันเจิ้งไปเล อย่างเงี้ย
เฮ้ยแจกพัดด้วยดีไปหยิบ
เอาเลยได้ปะ
ไปหยิบ เฮ้ยเขาละเอ้ยขอบคุณค่ะ
ซี
อ๋อ谢谢谢谢
ได้พัดด้วย
ไม่ใช่เสี่ยวขุยเสี่ยวขุยมีเขาอันเนี้ย อันนี้ของเขา
ของคณะเขา
เองอ่ะเสี่ยวมังกร เสี่ยวมังกรเสี่ยวหลงเสี่ยวหลง
เสีย
ไปลง
เฮ้ยนี่ไงแบบเสียไปแบบนั่งหันหน้าเข้า
เพื่อน
อันนี้ทอยอไอตูนทอยอ
เฮ้ยทอยอทอยออ่ะ
อ๋อเขาเล่นไล่เฮาชิวด้วย
ไอ้ยังหุ่นดีทุกคนเลย
นี่ไงตัวเล่นนี่ดิ
คืออะไรอ่ะเขาจะให้มึงจับให้ได้เว้ย
ไม่รู้อ่ะ อ๋อจับให้ทันเนี้ย
อ๋อ
เวลาเขาปล่อยอะจับ มันอยู่ที่ reaction นี่ทุกคนเอ้ยเขามี เพลงเทดีสุดเขามีอันนี้ด้วย เขามีเกมเยอะมากเลยอะ
ใช่อันนี้เป็นเกมเยอะมาก
โยนปิงปองเข้ากระดาษแก้วเอ้ยแก้วกระดาษ
เกือบกู
เก็บแล้ว
ลองไปเล่นนู้นกลับมาละ
ไปเลย
แล้วพอย้อนกลับมาตรงนี้
เก็บหมดเลย
เก็บอันนี้อุ้ยอยากจับอยากเก็บเหมือนว่านี่ไงทำพัดอ่ะ เป็นแบบการปั๊ม แล้วฝั่งนู้นอ่ะ อันนี้เขาให้เอาอะไรมาติดอ่ะอันนี้เขากูมาจากตรงไหนเนี่ยเหรอ กูมาจาก
นี่
นี่
ใช่
นี่ไงสัตว์อยู่นี่ ฮะฮ่องกงฮ่องกงเลย ขายเป่ยเนี่ยไต้หวันนี่ไง แล้วเราจะแต่งนะ
แต่ตรงนี้ก็ดีเพราะอยู่นี่
โดนส้นตีนเฮ้ยเราต้องลงมาอีกด้วยเพราะกูอยู่กลาง เนี่ยมันเห็นป่ะมีแต่คนอยู่แถวนี้เว้ย แคบแคบอ่ะแคบ
แถบนี้
ไม่เขาจบแล้วไง แล้วก็ดูหาอื่นกันเหรอตายค่ะ เออเขียนบุกัน
เขาเรียนเหวินฮวาเอ้า
ไม่ใช่เหรอเหรอ
ไม่แน่เขาอาจจะเรียน หนังสือเล่มเดียวกับเรา
มา11:30
อะไร
อ๋อ
ในคณะเชิงมิ่ง科学学院เขาต่อจิ๊กซอว์กันอยู่
ที่เขาทำเค้กกันก็ยังเล่นได้อยู่ ไหนทำเค้ก ก็ตรงนู้นไงไม่ใช่ทำเค้กที่เขาทำเค้กแจก ไม่รู้ มันก็ยังเล่นได้อยู่นะไอ้สัตว์เด็กนั่งอยู่กับตำรวจ
เขาน่าจะต่อนานเนาะ เออ
คณะ
นี่เขาเดาธาตุเดาศาสตร์เคมีอ่ะ
ผมขอเดาว่า
อ่ะ
ยาอี ฉันไม่มีความสามารถอ่ะ ลองให้เขาดูลองดูเขาก่อนลองดูเขาเล่น
ผมเรียนเหวินมาครับเหวินเส
เขาเอา เนี่ยทุกคนรอต่อแถวจับมือกับพวกมัน ลายนิ้วมือคอยปั๊มลงไป
สุดดูห้างร้อน
อะไรต่อ อ๋อเขาก็จะเอาอันเนี้ยมาแบบว่า มึงแต่เราไม่มีไอ้ที่ใกล้นะ
ลงแล้วเหรอ
เย็ดแม่ตรงนี้
ว้าวทอยอเลย แล้วคนน่ะดูอยู่เต็มเลยนะ
คนดูเต็มเลย
เฮ้ยไอตูน เฮ้ยไอตูน
ตูนเยสเยส
เย้
มึงหยุดดิมันขำแล้วเนี่ย
เย้
เยส
ว้าว
15 อันเหรอตลกไปเปล่า
ตูนเก่งจังวะ โยนเลย
เขาบอกว่าเขาฟังเราไม่ออก
เย้เย้ ยี่อย่าดิ
มึงกูลอยแล้วอ่ะ กูลอยแล้วอ่ะ
กร่อย
แม่เย็ดลอย เย็ดไอ้ตูไอ้ เย็ด
แต่อย่าเพิ่งไปนะถ่ายก่อน
ครบยังเนี่ย เขาจะถือให้เหรอ โอ๊ยกูพูดคำหยาบ เขาให้กูไปปั๊มอ่ะแต่กูต้องถ่ายให้เตยก่อน
แล้วกูต้อง
มึงปั๊มกี่อันอ่ะ
ยังไม่ได้ปั๊มปั๊มกี่เนี่ย
กูเข้ากูลง3ลงกี่ สองคนนี้พวกนี้มันปีหนึ่งหมดเลย
ปีหนึ่งหมดเลย โอ้ยเจ๊เขาถือกระเป๋าให้มึงด้วยอ่ะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวช่วยนะนี่ feel แฟร์เลยเนี่ย feel แฟร์เลยเนี่ยตอนแรกไอ้เจ๊มันเอามาให้กูเขาบอกว่าเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
เฮ้ย รับไม่ได้
มึงชนะกูได้ไงวะ กูเป็นยังไงอ่ะกูเป็นยังไงอ่ะ
ถือ
นี่นะคะผม
แล้วเราต้องก้ายตรงไหนอ่ะเนี่ย
เท่าไหร่นะ
เรายังไม่ได้ก้าย
เอาจากไหนอ่ะ
เนี่ยกูเล่นอันเนี้ย
อะไรอ่ะ
มันไอเนี่ยไง1 2 3ชี้1 2 3ชี้อ่ะ
1 2 3ชี้คืออะไร
มึงชี้ซ้าย
ไปเตยก่อน
ไปกูเล่นกันเอง
ไป
มึงได้นี่แล้วเหรอ
กูได้แล้วแต่กูเล่นอันนี้ได้แต่เมื่อกี้กูยังไม่ได้
มึงเดี๋ยวมึงมาช่วยกูก่อน
นั่งดินั่ง
No โอ้
ไอ้ตูน
แม่知道แล้วเหรอ 知道แล้วเหรอ
ก็คือ
规则
ชี้ หนึ่งสองสามชี้
ชี้อะไรอ่ะ
ถ้ามันชี้ซ้ายมึงห้ามไปซ้ายอ่ะเออมันชี้ขวามึงห้ามไปขวา ก็คือไปตรงข้าม
อ๋อ
เอาใหม่เอา
ไอ้นี่ไง
有
你看想不用想法就不一样的。3、2、1，看这边。3、2、1，看这边。
ไม่มี
3、2、1，看这边。
โอ้โห
你要看不3、2、1，看这边。
นี่
3、2、1，看这边。3、2、1，看这边。
เข้าเท่าไหร่วะ
ห้ามั้ง
上
刚刚我扔那个球，然后我还没盖章。
还没盖章。
刚刚我扔了，但是我还没盖。
就是拿几个球？
5个嘛，对没？
ใช่โอ้โอ้
เก่งไหมล่ะ
เก่งมากเลยเพื่อนเยสเยส
พี่คนนี้เขากลับแล้ว
คนนี้เขาหล่อไปกูเลยว่าอย่าหวานหรอ
那你这个
ถ่ายด้วย
มาเลย
คุณ
อันนี้กดยังอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะช่ำช่ำช่ำ
อันนี้เปิดแล้วใช่ปะนี่ค่ะเราจะมาดูน้องเตยเล่นกัน
มาครับสาว
เฮ้ยเราอยากได้ลูกบอลมากอยากได้ลูกบอล
他
ๆเหมือนสอบสัมภาษณ์
第一轮过了，然后第二轮
ไม่ใช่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 แกตูดเขาโดนตูดฉัน
跟别人玩
แล้วสล
เล่นเองไหมไอตูนนะหนึ่งสองสาม
ส้นตีน
五次过了是 PK 嘛，PK 完谁赢了谁加4分，
คุยกันอยู่ได้เนี่ย
然后输的话是2分。
มันมีการแบบแข่งต่อด้วย
1加1就加2分嘛。
อยากได้บ้าง
你也没这个，
คนนี้ดุนะกูบอกเลยนะ
你也知道。
เขาจะลูกโป่ง
3、2、1，
เอ้ยไม่ใช่ลูกโป่งลูกบอล
3、2、1，
นี่
看这边
เก่งวะ
มึงอยู่ข้างเขาเลย
还有两次机会，要连续5次你才赢。3、2、1，看这边。
เออ
มึงไปเรียนสิริไหม
3、2、1，看这边。3、2、1，看这边。
ไม่เป็นไรนะเพื่อน
กูได้สามเนี่ยทำ
三次都输了是吗？
เฮ้ยมึงแพ้เหรอ
ทำไมอ่ะมันได้ตั้งเยอะ
แพ้เหรอ
ไม่มันต้องแบบว่าให้แบบใน5 ครั้งได้สัก3 ครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ขอลูกโป่งหน่อยค่ะ
เราไม่ให้แกหรอก
เขามีลูกโป่งด้วย
这个你那个几个球？
นี่นะครับ
เขากินเอดีด้วยชอบปะ
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
เอดีไม่อร่อย
ไปต่อเดี๋ยวจะได้ไปเอารางวัลผู้ชายคอยอหนึ่งคนคือรางวัล
Thank you
ตอนที่เราก็มา
ไม่ใช่ทอยอมี energy เนาะ energy ทอยอที่เราหา
อยากได้บ้าง เขาเล่นทายคำกันเป็นกีฬาแต่เรารู้ไหมอะรู้อยู่ไม่กี่กีฬาหรอกภาษาจีนอะ
เราบอกเขาไหมว่าของง่ายๆหน่อยเราเป็นคนต่างชาติ แต่ว่ากูกด
เหละเลย อุ๊ย ขนาดเขายังไม่เคยฟังมาก่อนเลยอะไม่ได้เคยรู้จักเลย
ก็ไม่ทราบได้เลย
ถามคนได้ป้าขอกรณีพิเศษไม่มีใครแล้วเนี่ย
แต่กูกลัวผู้หญิงทอยอ
英语นี่
英语
就你用动作做，然后不用讲话的。
是
ไม่ใช่ต้งจั่ว
เออรู้แล้วนะแบบอย่างเงี้ย 还是啊，真的
但是
你用ดังต่อดัง
你演给他们两个看。不要讲话，不要讲话。
篮球
篮球
篮球篮球
好，你演给他们两个看。
เออมึงทำดู
คืออะไรอ่ะ
งานนะ
ไม่รู้อ่านไม่ออก
不要说话，不要说话，用动作做。
มึงดูใหม่
ไม่รู้
动作。
知道
没关系。
คืออะไรจ๊ะ
Swimming
Yeah。下一个人。
ไปไปไปกูเองน้องน้อง เขาฟังอังกฤษออกนะเขามองเราอยู่
แต่ห้ามพูด ไม่รู้เหรอ
ฉงมาก
แสดงว่าอันเดียวกันไอ้ฉงและตัวกว้ากว่า
อยู่ในน้ำอ่ะ
เอ้าพูดทำไม อยู่ในน้ำ
บาร์บี้
ยงอู่
是的
มันเรียกว่าอะไร
บาร์บี้อ่ะ
บาร์บี้
มาริอาเล่นอะไร
Surfboard surfboard surf
Surf
กูไม่ว่าให้อยู่
ชงไว้นั่นแหละ
เอาเหรอ
好好好，
ไอ้ของมึง
六个都对了，可以填了，3分。
ขี้โกง ขี้โกง
เรามันเก๋าจริง
顶上封顶就到3分，全对就到3分。国庆快乐！
ค่ะคือ
ของกูเหรอ
อันนี้
就是我把这个球我会扔下来，然后你要接住它。
เขามองหน้าสุด
โอ้ยกระดูกดังก๊อกเลยอ่ะ
โอ้ว้าว
เล่นยังไงอ่ะ
ก็รับไง
แค่รับเองเหรอ
เขาอุตส่าห์แบบให้อยู่ก้อยเราด้วย
อ๋อเขาจะสะกิดด้วยนะว่าเขาจะลงข้างไหนอะแต่มึงต้องรับให้ทันด้วย
เหรอ ซ้าย
เฮ้ย
หนูรับไม่ได้
ไม่เป็นไรนะลูก
รักมันใช้สองมือรับได้ปะ
ไม่รู้อ่ะ
รู้ชื่อแล้วเนี่ย
รู้ชื่อแล้วเนี่ย ตูน
อย่าให้มันปลิวขึ้นไปนะเสียดาย ไอ้เตยอะ
เอาเลย หนูร้อน
มือสั่นทำไมเพื่อน
มันต้องใส่เหรอ
高一点，工作人员可以给你们调高的。
อ่า
มือมันสั่นอะไอ้เตยอะ
กูก็สั่นมืออย่างเงี้ย กูไม่สามารถเพื่อน
มันใช้มือเดียวรับเองเหรอแบบว่ามาจากฝั่งซ้ายแล้วรับจากฝั่งซ้าย
เออ เขาอุตส่าห์บอกแล้วนะว่าจะ
3分。
ฝากถ่ายหน่อยดิ
พี่เฟิร์นไง คะแนนเข้าร่วมกิจกรรม
เข้าร่วม
นี่นะครับคนปฏิกิริยารวดเร็ว ดังสายฝน
เห็นไหมมือไม่สั่น
มือมันก็สั่น
กูบอกแล้วนี่มันยากนะ
เจ๊จับซ้ายไว้
เขาดูไม่อยากเล่นกับเราแล้ว
ใช่ อุ้ย
เตย
ไกลแล้วเจ๊
กูรู้ชื่อเขาละ กูเขียน เขาสะกิดอย่างเงี้ยด้วยซ้ำ
ใช่อุ้ย เจ๊ เจ๊โดโคตรเท่อะ
ชื่อเขาแล้วเนี่ย
อันไหนวะ
2分2分2分。
อันนี้
เย้
โคตรเท่อะ
ไม่ถามว่าจากประเทศอะไร
ไม่ถามหรอก
ไม่ต้องถามแบบ
เจ๊
นั่นอ่ะ
ไม่รู้
นี่เล่นครบแล้วไอ้ตัวมาเร็ว อ้าว ไปเลย
เขานับคะแนนเหรอ
ไม่มีเบียร์เลยเหรอ
มึงเราได้แฟ้มของคณะ
เอ้ยเลิศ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 
ได้อันนี้
ได้หมดได้หมดเพราะมันไม่มีอย่างอื่นแล้ว
เพราะรางวัลอื่นไม่มีแล้ว
你可以带走，可以留给你带走。
โอ้ยคะแนนเราเหมือนกันหมดเลย
คุณพี่ออม
ใช่ นี่นี่นี่ได้แฟ้มผีด้วยเอาบังแดดแฟ้มบังแดด
แบบโหแฟ้มอะไรอ่ะไม่ค่ะ
ไม่มันมีเขียนไงมันมีเขียน
เน่เน่เน่
เดี๋ยวกูเรียนถีว่ะน่ากลัว